สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่แปดสิบสามนะครับ มีพระเก็บ พระสะสมมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ สองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองแรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จ เป็น เป็นสมเด็จเก่านะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อมาหมายเลขสองนะเป็นพระปิดตาเนื้อ เนื้อดินนะครับเนี่ย เป็นพระปิดตาเนื้อดินหลังจานนะครับ หลังมีจานนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อดินหลังมีจานนะครับ หมายเลขสามเป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ หมายเลขห้านะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ก็มีฝังตะกรุดนะครับ มีตะกรุดฝังนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลังแบบนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ เนื้อผงนะครับ เป็นปิดตาลงรักปิดทองนะครับ เนื้อผงนะครับ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับเนี่ยครับ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะครับ เนื้อผงนะครับ หมายเลขแปดนะครับ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ หมายเลขแปดเป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะครับ หมายเลขเก้าเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญสวัสดีหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งห้านะครับสภาพหิ้งนะครับ เป็นพระยุคต้นๆเลยนะครับปีหนึ่งห้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับ หมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็น ร่วงนะครับเนื้อชินนะครับ ร่วงเนื้อชินนะครับ สิบสองนะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่สุขเนื้อชินตะกั่วนะครับ สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานนะครับหลังหลวงพ่อทองอยู่นะครับนี่ครับ ปีสองสามนะครับวัดบางสะเลนะครับ สภาพสวยคมลึกเลยนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น นางพญานะครับ เป็นนางพญานะครับเนื้อดินนะครับ นะครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้านะครับเป็นพระสะดุ้งกลับนะครับเนื้อ ผงนะครับหลวงปู่เจือนะครับเนี่ย ผงสะดุ้งกับหลวงปู่เจือนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนสำนักคุณนี้นะครับ สิบหกนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดเจดีย์สถานนะครับ เชียงใหม่นะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็น พระพุทธลีลานะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับชลบุรีนะครับพศลึกนะครับพระพุทธลีลาปีสองพันห้าร้อยชลบุรีนะครับ สิบเก้านะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ หลังยันนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ ยี่สิบนะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อคูณนะครับปีสามหกนะครับ เหรียญหล่อฉีดหลวงพ่อคูณนะครับปีสามหกนะครับ คูณไปเลยสิบสุดโทนะครับปีสามหกรุ่นพิเศษนะครับ พร้อมกล่องนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมเนื้อน่าจะเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกครับนะครับมี พระธาตุเสด็จนะครับเป็นเกล็ดเกล็ดนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ มีพระธาตุเสด็จนะครับ อันนี้ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นสามกรนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสี่หกนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ปีสี่หกนะครับ อันนี้ยี่สิบห้านะครับเป็นปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับนี่ครับ ตาเนื้อผงคุกลักมันๆเลยนะครับ ตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น คุสะใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับ คุสะใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น บางคนพรมนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ เป็นพระวัดบางคนพรมนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลังแบบนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อคุ้มเก้านะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรรุ่นหนึ่งนะครับ สามเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ สามสองครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อแววนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อแววนะครับ สามสามนะครับเป็น เงินนะครับปีหนึ่งห้านะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะครับ สามสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ ไกลเงินนะครับ ปีสิบสองนะครับ สามสิบห้านะครับเป็นเพจานตะกั่วนะครับ กั่วเก่านะครับเนี่ย ตะกั่วเก่าแห้งซีดเลยนะครับ สามหกนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินนะครับด้านล่างต่อโค้ดนะครับสามหกนะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินกันนะครับออก ห้วยเขนนะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับ สามแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับนะครับต่อโค้ดนะครับ ปีสามห้านะครับ หลวงพ่อแช่มปีสามห้านะครับ วัดดอนยายหอมนะครับสามเก้านะครับเป็นเหรียญล้อห้านะครับ เหรียญล้อห้าหลังเป็น ช้างนะครับ ปราบห่อนะครับ เหรียญล้อห้าปราบห่อนะครับ สี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ สร้างโรงพยาบาลหลวงปู่ชอบนะครับล้อแม็กนะครับเหรียญล้อแม็กหลวงปู่ชอบนะ เป็นเหรียญขีดนะครับหลวงปู่ชอบนะครับ หลวงปู่ชอบวัดป่าโคกมนนะครับนี่ครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ที่ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ